มาดูความรักช่วงเทศกาลลอยกระทงกันดีกว่า
อุ๊ย
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกแบบนี้นะคะ ว่าช่วงนี้หัวใจของพระเอกชื่อดังเนี่ยค่ะ วงการเราเขามีแบบพงมีแฟนกันหลายคู่หลายคน
ใช
ก่อนหน้านี้นำเสนอไปแล้วนะคะ
่
คุณบอยปกรณ์ที่บอกออกมายอมรับว่า
เปิดตัวแล้วนี่
จีบน้องเฟย์
อา
ล่าสุดนะคะ เพื่อนในก๊วนเขาค่ะ คุณอาเล็กธีรเดชค่ะ
ยังไงคะ?
ก็ยอมรับเหมือนกันแมนๆนะคะ ว่ากำลังจีบน้องโบเมลดา
เออ
เรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะ คือเมื่อวานนี้อย่างที่เราได้นำเสนอไปแล้วล่ะค่ะนิดหน่อยว่าคุณอาเล็กเนี่ยเขาไปออกอีเวนต์
ค่ะ
ช่วงบ่ายค่ะคุณผู้ชมก็ออกมาเปิดใจเลยล่ะค่ะ ยอมรับแมนๆว่าจีบฝ่ายหญิงได้สองเดือนแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ?
แล้วตอนสัมภาษณ์เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะเขินแบบเป็นตะข่างเลยค่ะ หมุนแบบกลาง backdrop แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ชมโบนะคะ บอกว่าเป็นคนน่ารักตลกขี้เล่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รีบร้อนตั้งสถานะนะคะ ขอเวลาศึกษากันไปก่อนค่ะ แล้วรักครั้งนี้ก็อยู่ในสายตาของคุณแม่ฝ่ายหญิงตลอดค่ะ วันเดียวกันตกเย็น
อืม
หกโมงนะคะ ใกล้ๆกันเลยค่ะ น้องโบเมลาดานี่ชุดสวยมาก ไปเปิดต้นคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะคุณผู้ชม พร้อมกับเปิดใจเหมือนกัน เป็นการตอบคำถามเหมือนแบบ ตอนเช้าอเล็กพูดแบบนี้
อา
ตอนเย็นโบจะว่ายังไง โบก็บอกว่าก็ตามนั้นแหละค่ะพี่ ก็อย่างที่พี่อเล็กเขาให้สัมภาษณ์นั่นแหละค่ะ ยืนยันว่าไม่เคยเตรียมคำตอบกันนะคะ เพราะว่าเธอบอกว่าเธอเตรียมไม่ได้ เป็นคนโป๊ะๆอยู่นะคุณผู้ชมนะคะ
เออ
รวมไปถึงเรื่องที่เคยโป๊แตกนะคะจำได้ไหมเอ่ยที่ไปสัมภาษณ์กับเจมส์จี
เรียกชื่อผิดอ๋อ
อ่าแล้วเรียกเจมส์จีเป็นอเล็กอ่ะคุณผู้ชมอันนี้คือช็อตต่อช็อตเลยนะคะ
ว้าย
เดี๋ยวเราไปฟังกันชัดๆเต็มๆเอิกอักแน่นอนอ่ะไปดูเลยค่ะอเล็กโบค่ะ
อะฮะ
เพิ่งเริ่มที่จะเรียนรู้ศึกษากันตรงๆเลยเนาะ
ก็อย่างที่พี่เขาพูดแหละค่ะ
น้องน่ารักมาก
โบเขาสวยถูกใจตรงไหน
คือเราเออเรา
สไตล์เขามาคิดใจเราตรงไหนอะเล็ก
เออเรา
น่ารักน่ารักน่ารักค่ะก็คล้ายๆกันนะคะแบบหัวเราะง่ายอะไรเงี้ยเราเล่นอะไรไปบางทีก็งงก็หัวเราะแบบกลบเกลื่อนเพราะไม่เข้าใจ
ใครตลกกว่ากันคะโบกัน
น่าจะเป็นหนูเพราะหนูร้อย
แต่ว่าเรารู้ว่าโอเคเราอยู่กับเขาเราคุยกับเขาแล้วเรามีความสุข
ๆมุ้งมิ้งไหมอะคะก็คงมีบ้างแหละเวลาอยู่กับแบบอะไรที่มันเป็นแบบมีความสุขทุกคนก็จะเป็นเด็กอะเนาะ
ตอนตอนนี้เรียกกันว่าอะไร
พี่เล็ก
ไม่อยากโสดแล้ว
ถ้าเธอพร้อมก็จะพร้อมไปด้วยกัน
สถานะ happy ครับผม
ทำตัวไม่ถูกอะก็รอชมรอดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปพวกพี่อย่าแบบเร่งเครื่องแรงเราก็แบบค่อยๆค่อยๆ
ยังไม่ได้รีบร้อนอะไรเหมือนกันแค่เป็นช่วงเพิ่งจะเริ่ม
ไม่คือเขาว่าแซวแบบทำปากแบบเหมือนพูดคำว่าอาเล็กอาเล็กแต่เป็นคำใบ้อะไรเงี้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยใส่จนหนูแบบมันกรอกหัวหนูก็เลยแบบเผล พูดไปอ่ะมันแบบมันเผลอพูดมันเผลอเรียกไป เหมือนคนก็แซว ใจหนูมีแต่เขา
ใน
โอ
คุณผู้ชมได้ยินไหมเมื่อสักครู่ใจหนูมีแต่เขา
้ย เอ
เออ
เออ
ไม่เกี่ยวกับเจมส์จิแกล้งหรอกโบมันอยู่ในใจคำไหนมันก็ต้องหลุดออกมา
อ
โอ
ใช่ถ้าเธอพร้อม
เออ
้ย
ฉันก็พร้อมไงนางบอกแล้ว
ค่ะแล้วอยากจะ
เออ
เออ
เล่าให้ฟังต่อนะคะว่าตอนที่เสร็จงานน้องโบเมลดาเนี่ย
ค่ะ ยังไงแม่
แววๆมาว่าอาเล็กธีรเดชก็อยู่แถวนั้นแหละค่ะ
ว่า
อุ้ยตาย
อุ๊ยเขามารับกันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้สิ
อุ้ยไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูเธออย่าบอกใครนะ
โอ้
ลอยกระทงไม่รู้เขาจะไปลอยด้วยกันหรือเปล่า
อย่าบอกใครเท่ากับ
เขาบอกอยู่
รู้ทั้งโลกแต่เอาเป็นว่าคู่นี้เราเชียร์
<laughs> อ่ะ
เออค่ะ
นะเพราะว่าน่ารักทั้งคู่เลยแล้วก็ทั้ง
ใช่
อืม
คู่ก็ต่างคนต่างโสดเพราะฉะนั้นคนโสดกับคนโสดมาเจอกันหัวใจตรงกันมันจะเป็นอะไร
โอ
นี่
้